ตอนนี้ผมขุดดินไปได้เยอะแล้วนะครับผู้ชมครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผู้ชมครับเรากำลังจะลงชั้นสองนะครับ ตรงนี้ก็ขุดไปได้เยอะแล้วนะครับผู้ชมครับแม่ เดี๋ยวจะพาลงชั้นสองกันแล้วกันนะครับผู้ชมครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยววิดีโอนี้ไปดูกันได้เลยครับผมดัมเหมืองซานี่จะขึ้นไหวหรือเปล่าเนี่ย มันมีรถดัมคันอื่นปะ เอาตรงๆมันมี มันมีแรงกว่าไอ้ซานี่นี่ปะ <laughs> คือมันมันดูไม่แรงเลยอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว เอ๊ะเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะไม่มีโอ้ บัตโถเอ้ยมีดัมอันนี้คอกสูง ดัมดูซานดัมคันนี้สองล้อก็ไม่แรงดัมแคท ดัมแคทเราเคยลองกันวะเออยังนี่หว่าหรือว่าเคยแล้ววะไม่รู้เอามาก่อนอะบัตโถเอ้ย เอาเหมืองไอเหมืองซานี่ไปคืนก่อนไปเอาเหมืองซานี่ไปพี่ไปพักผ่อนก่อนไปพี่พี่ผมว่าพี่ไม่น่าไหวหรอกพี่ พี่ไปพักผ่อนก่อนเลยเฮ้ยพักผ่อนก่อนเลยพี่บัตโถเอ้ย เดี๋ยวผมคืนรถคันไหนที่ไม่ได้ใช้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า เราจะเสียเงินเปล่าๆนะครับ ไอ้นี่ก็เอาคืนไปเลยไอ้คันเล็กเนี่ย ไม่ได้ประโยชน์บ้าบออะไรเลยนะครับผม โอ้เงินเราเหลือสี่หมื่นเลยคุณผู้ชมพระเจ้า โอ้พระเจ้าโอ้โอ้ยพอก่อนพี่พอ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  โอ้พระเจ้าเอ้ย เจ ซี บี เราได้ใช้งานปะเนี่ย ไม่รู้ใช้ไม่ใช้เอาไว้ก่อน เจ ซี บี ลูกรักนะครับผม <laughs> ลูกรักครับผมแต่ไม่มีเงินซื้อครับผม อันนี้โคโคตรสูงเลยนะครับที่เทดินโคตรสูงเลยนะครับผม แล้วก็บ่อดินนี่โคตรต่ำเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เดี๋ยวเราไปเอาดัมเหมืองแคทมาเลยครับผม ไม่รู้ว่าดัมเหมืองแคทผมเคยเอามาลงงานนี้หรือยังนะผมก็ ลืมเหมือนกันนะครับยังน่าจะยังนะครับ คิดว่าน่าจะยังนะครับผมนะครับผมไป ไปกันเลยครับผมไปกันเลย ไปกันเลยครับไปกันโลด ภาพมันอาจจะกากๆไปนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อ frame rate แล้วกันนะครับไม่เป็นไรหรอกหรอกเนาะ มันก็ยังดูสวยอยู่อะนะครับผมไม่เป็นไรหรอกเนาะคุณผู้ชมนะ ว่าเกมนี้ frame rate มันมันต่ำซะเหลือเกินครับ map เนี้ย ผมก็เลยต้องยอมแลกนะครับผม เกมดูเหมือนจะไม่กินสเปคนะแต่แบบโอ้โหการ์ดจอผมทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาเลยคุณผู้ชม นะตอนนี้ก็ อ่าเก้าสิบสาม เก้าสิบห้านะครับ ซี พี ยู ร้อยนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะอ่ะ ซี พี ยู ร้อยนะครับคุณผู้ชม เห็นไหม อ่าวิ่งตอนนี้ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นเกมนะ ตอนนี้ผมจอดรถไว้อยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นกราฟนี้ไหมเต็มนะครับเต็ม max อ่ะคุณผู้ชม กราฟนี่เต็ม max นะครับอ่าตอนแรกอ่ะตอนนี้ผมไม่ได้เล่นเกมนี้ลงมาแล้วนะครับดูดูการ์ดจอว่ะ ดูการ์ดจอดิคุณผู้ชม แม่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะบัดโถเอ้ยดูดิ เต็ม max อ่ะ นะครับดูแรมอ่ะแรมกินสิแตกเอ้ยไม่ใช่แรมมากินไปครึ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เอาทำไมมันไม่ดังวะแรมมากินไปครึ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหมแรมสามสิบเอ็ดกิกสามสิบสองกิกกินไปครึ่งหนึ่งนะครับฮาร์ดดิสก์อัดลงได้ดีนะครับกินไปนิดนึงนะครับ การ์ดจอเนี่ยโอ้โหแม่งแบบกินสเปคจัดๆเลยเกมเนี้ยบอกตรงๆนี่ผมเนี่ยถ้าผมขับรถปุ๊บ ซี พี ยู ทำงานหนักมากเลยนะครับ ซี พี ยู ทำงานร้อยทันทีเลยนะครับ อ่าเออเมื่อกี้ผมจอดรถไง โอ้โหโคตรหนักอ่ะกินหนักจริงนะครับผม โอ้โหใช้คุ้มทุกอย่างอ่ะร้อยร้อยร้อยวิ่งร้อยตลอดอ่ะไปไปไป เอาละเดี๋ยวผมขับลงเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหพี่ดีฟแรงยังพี่ อ่ะลงลงไหนถอยลงหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วครับพี่แคทมาแล้วครับ พี่แคทมาแล้วแคทเจอแคทครับแคทเจอแคทเอาเอาเอา แคทเจอแคทนะครับวันนี้แคทเจอแคทนะครับผมก็ตาผมอาจจะแบบว่ากระพริบบ่อยนิดนึงนะเพราะว่า มันแสบตานะครับคุณผู้ชมครับนะเออพัวนี่ไปครับผมลุยกันเลยครับลุยกันเลย ทำไมจอดไกลยังอะลูกพี่ ไม่ใช่แล้วมันต้องจอดนี่ดิพี่ มันต้องจอดตรงนี้ดิพี่เอ้ยมามาถอยถอยหน่อยพี่มาจอดนี่มาจอดนี่มันไกลเกิน จอดตรงนี้นะโอ้นี่ก็ซานี่มาขุดช่วยนะครับคุณผู้ชม อ่ามาจอดนี้มาจอดนี่มันไกลเกินนะมันไกลเกินเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้ายรถก่อนแล้วกันนะครับ เอาละย้ายรถก็ขออนุญาตย้ายรถเลยล่ะกัน ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันดิ้นได้นี่เอวอ่อนมันดิ้นได้นี่ เอวอ่อนมันดิ้นได้เถอะเออเอวอ่อนมันดิ้นได้ อือมันขึ้นอยู่กับหลังพวงมาลัยหรือเปล่า อ่าขึ้นอยู่กับหลังพวงมาลัยครับขึ้นได้แล้ว เป็นไงขึ้นอยู่กับหลังพวงมาลัย ขึ้นอยู่ว่าใครอยู่ขึ้นอยู่ว่าใครน่ะจะอยู่หลังพวงมาลัยนะครับผม อ่าโอเคมันขึ้นอยู่แค่นี้มันขึ้นอยู่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยแค่นั้นเองนะครับผม อ่าแคทอยู่ไหนวะนี่ไงชืบนี่เป็นไงวิ่งโคตรหล่อคุณผู้ชมไป สบายสบายชิวๆแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ อุ้ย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 โทษโทษโทษไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้มองเลย นะครับผม บุ้งกีใหญ่ครับคุณผู้ชม ใส่ไปครับใส่ไปต้องดึงอาร์มเข้ามาด้วยนะครับเวลาสวิง เดี๋ยวโดนนะครับผม เดี๋ยวมันจะโดนมันจะโดน แต่ถ้าไม่มีคนเราเราก็สวิงได้สบายเลยนะครับแต่ถ้ามีเราก็ดึงมา มันอาจจะสวิงช้าหน่อยนะครับ ถามว่าสวิงเร็วได้ไหมก็ได้นะครับผม สวิงเร็วกับอาร์มเร็วได้ไหมได้เดี๋ยวผมทำให้ดู แต่ว่ามันจะความเร็วสูงสุดก็จะช้าอยู่ดีอ่ะเห็นไหมเนี่ยสวิงเร็วแล้วก็อาร์มเร็วอ่ะมันก็จะประมาณนี้แหละ อืดเอ้ยแข็งเหมือนกันว่ะสั่นเลยรถสั่นเลยตรงนี้ โอ้โหพระเจ้า เนี่ยใส่ไปครับใส่ดินไปใส่ดินไปจัดไปเลยทุกคนนะครับผม ปึ๊บเนี่ยอาร์มเร็วสวิงเร็วนะครับแต่ว่าก็เสี่ยงเสี่ยงโดนเหมือนกันเสี่ยงโดนท้ายก็เหมือนเหมือนกันนะครับ อันนี้ดินจะหมดแล้วคุณผู้ชมดินจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ซานี่ขุดออกก่อน เดี๋ยวเราก็จะลงชั้นต่อไปเหมือนกันนะครับ ซานี่ก็จะลงฝั่งนู้นแคทก็จะลงฝั่งนี้นะครับ ต่อไปก็จะขุดลงเรื่อยๆอ่ะคุณผู้ชมก็ขุดชั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ เออเดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้ก่อนตรงกลางก่อนเนาะตรงไส้กลางก่อนเนาะ หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยตรงตรงไส้กลางตรงเนี้ยเนี่ยที่มันเวิ้งเวิ้งตรงเนี้ยเออเดี๋ยวจะขุดว่าจะขุดตรงนี้ก่อนนะครับ นะเพื่อเพื่อให้รถดำได้แบบว่าวิ่งได้ง่ายๆ นะครับผม ดูก่อนดูก่อนดูก่อนเดี๋ยววางแผนก่อน อันนี้ก็อันนี้ผมก็วางแผนนะใช้ใช้แผนเนี้ยตอนแรกผมล้วงสุดบูมเลย ล้วงสุดบูมแม่งไม่ไหวว่ะช้าชิบหายเลยนะครับ ก็เลยทำแบบนี้ โอ้ดินแข็งครับแต่ว่าไหวครับผู้ชม ครับดินแข็งนะแต่ว่าไหวครับสบาย เฮ้ยชืบโอ้โห สบายสบาย ดูบุ้งกีเขาก่อนดูแรงเขาสก่อนนะครับผม <laughs> แรงในโอ้โหเหลือเฟือครับผม ไปลงพี่ไป ดินหมดแล้วว่ะคุณผู้ชม อีกเที่ยวนึงก็หมดแล้วไม่ถึงเที่ยวด้วยซ้ำเนี่ยสองสามบุ้งกีเองเนี่ยไปเลยไปเลยให้เขาไปเลย ดินหมดแล้วน่ะ ดินหมดแล้วว่ะ ไปเลยพี่ไปเลย เดี๋ยวผมไปขับรถดำขึ้นก่อนแล้วกันนะเนี่ยหมดแล้วเนี่ย เออหมดแล้วว่ะ อ๋อตรงนี้อีกนิดนึง เอาละ มาเดี๋ยวผม วิ่ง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  วิ่ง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 เข้าไป นี่เป็นไงมันขึ้นอยู่กับหลังพวงมาลัยครับของแค่นี้ มันขึ้นอยู่หลังพวงมาลัยขึ้นอยู่หลังพวงมาลัยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อือเหยียบ คุณผู้ชมได้ยินเสียงผมกดจอยไหม อู้ไหลลงว่ะ อืดขึ้นอยู่กับหลังพวงมาลัยผมบอกแล้วโอ้ย แค่นี้จิ๊บจิ๊บแม่แค่นี้จิ๊บจิ๊บ ไอ้ถอยขึ้นก็หลังพวงมาลัยเหมือนกันนะครับ นะครับผมอือขึ้นอยู่กับหลังพวงมาลัยมันก็อยู่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยเนาะคุณผู้ชมเนาะ <laughs> มาดวัดกันดีครับโอเค ดำไปเลยครับผม ชวบโอ้ยอันนี้เทดินเร็วดีว่ะเอ้ยผมชอบแคทว่ะ โอ้โหดูมันดำได้อย่างเยอะเลยคุณผู้ชม เอ้ยอันนี้เทดินเร็วกว่าเพื่อนเลยว่ะ เอ้ยผมชอบดัมเหมืองแคทว่ะเดี๋ยวผมไปเตรียมพื้นที่ข้างล่างก่อนแล้วกันนะ อ๋อเพราะว่าเราจะ อ๋อน่าจะขุดตรงนี้ก่อนนะครับให้มันเสมอกัน นะครับผมแล้วก็ เอ่อ ซานี่นะ เดี๋ยวกันนะคือซานี่มันขุดอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามันจะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขุดซานี่ไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาซานี่ขุดไปก่อนเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวเราพา บริหารดินนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาบริหารอีกรอบนึงนะครับผม เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าผมคิดว่าน่าจะขุดประมาณสามชั้นอ่ะ ไม่รู้สิขุดจนมันถึงพื้นอ่ะขุดจนแบบจนความลึกได้ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรว่าได้ได้ปริมาณอ่ะเออความลึกที่แบบว่าเท่าที่ต้องการเลยอ่ะ คือวิศวกรบอกว่าลึกพอสมควรอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราพอเราขุดเสร็จนี่เดี๋ยวเขาจะเอาปูนมาเอาตัวไอ้เนี่ยมาตอกนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าทำการโอ้หลายอย่างครับคุณผู้ชม จะเอาอะไรมาลงบ้างก็ไม่รู้ นะครับผมแล้วก็เทปูนแล้วก็ทำเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยของเขาเนี่ยอันดับแรกต้องขุดก่อนเราขุดให้เขาก่อน อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นเอาออกแล้ว นะครับผมโอเคคุณผู้ชมเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูสามศูนย์ห้าก่อน ถึงไหนแล้วไอ้เจ้าสามศูนย์ห้านะ อ่า สามศูนย์ห้าจะไม่ไปถึงไหนเลยนะผมเจอกันใหม่ครับคุณผู้ชมสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ